เราทำโครงการคนละครึ่ง plus ซึ่งแน่นอนนะครับ ผมทราบดีว่าผมยังติดพี่น้องประชาชนอีกคนละ 2,400 บาท ดังนั้นขอให้ผมได้มีโอกาสใช้หนี้ท่านนะครับ ขอให้พรรคภูมิใจไทยได้มีโอกาส กลับมาชำระหนี้ให้กับพวกท่าน เราทำงานมา3 เดือน เราได้แสดง ผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ เศรษฐกิจดีขึ้นครับ ราคา พืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะข้าวมันสำปะหลัง มีราคาสูงขึ้น คุณสุปจีสุธรรมพันธ์ จะไม่เป็นเพียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เพราะเขาจะต้องเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลการพาณิชย์การอุตสาหกรรมและการค้าของประเทศไทยด้วยครับ ตอนที่บอกอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เห็นโห่ดังอย่างนี้เลยนะครับ ยังไม่พอครับ อาจจะมีเสียงดังกว่านี้ก็ได้ เพราะ พี่น้องประชาชนชาวไทย ได้กระซิบดังๆให้ผมได้ยินทุกวันครับว่า ถ้าพรรคภูมิใจไทยได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีก ดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศจะยังคงเป็นรองนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ เราแยก เนื้องานออกนะครับ คุณสุปจีก็จะดูในเรื่องของการค้าการพาณิชย์ เรื่อง Thailand Plus เรื่องการนำสินค้าไทยไปเปิดตลาดทั่วโลกเรื่องการท่องเที่ยว เดี๋ยวคนจะงงว่าอ้าวเดี๋ยวจะมี หัวหน้าทีมเศรษฐกิจ2 คนเหรอไม่ใช่ครับ ทางดร.เอกนิติ จะมาคุมเรื่องการคลังของแผ่นดินครับ จะ มาดูในเรื่องของวินัยการเงินการคลัง ดูในเรื่องของ ค่าเงินบาท ดูในเรื่องของนโยบายทางเศรษฐกิจ ดูในเรื่องของงบประมาณ สิ่งเหล่านี้พรรคภูมิใจไทย ไม่เคยมีมาก่อนแต่วันนี้มีแล้วเราถึงพูดคำว่าภูมิใจไทยพูดแล้วทำ plus เพราะว่าเราจะ cover ทุกมิติให้กับพวกท่าน